องเหรอ อื้อหือหอมจังเลยหอมไหม
แต่ทำไม
น้องตบมือร้องเพลงเนี่ยเอามือแปะแปะ
แยะ น้ำมันตก
ตบมือแปะแปะน้องตบมือแปะแปะด้วยเหรอ ไหนน้องตบมือแปะแปะดิลูก น้องตบมือแปะแปะดิตบมือแปะแปะอะตบมือแปะแปะอะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะเออเก่งยังเลยลูกอะตบมือแปะแปะไหนน้องตบมือแปะแปะลูกตบมือแปะแปะ ไหนน้องตองดิตบมือแปะแปะสิ ไหนน้องทำตบมือแปะแปะให้ตองเลยตบมือแปะแปะตบมือแปะหอหมอนหมอนอ่ะหมอนอ่ะตบมือแปะแปะ น้องเก่งเอาหมอนเอาหมอนไหนนอนเล่นหมอนใหญ่อะ
หมอนเล็กหมอนข้าง
หมอนของหมอนใบโปรดของน้องเนี่ย
ไม่มีเดียวคุณ
ตบมือแปะแปะเลย ไหนตบมือแปะแปะให้พี่ตองเลยหนูไหนตบมือแปะแปะให้พี่ตองดูสิ ตบมือแปะแปะ น้องไหนตบมือแปะแปะให้พี่ตองดูสิลูก
ลงมือแปะๆที่ตีเหลือง
นอนสบายเลย
ที่
ไหนพี่ ปิมสอนน้องตบมือแปะแปะสิลูก
ตบมือแปะๆไป
ตบมือแปะแปะเออ
เมื่อกี้เอาไปแล้ว
เออน้องเก่งน้องจำได้
ข้าหยิบไปเลย
ตบมือแปะแปะอับมือแปะแปะอับมือแปะแปะ เนี่ยน้องเกาเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ย
ไม่ตอบไหมเนี่ย
ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะเออตบมือแปะแปะ มือแปะแปะตบมือแปะแปะ ว่ามันเก่งเว้ย
มีเพลงให้ลง
ตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะเห็นไหมเนี่ยอ้วนเนี่ยและตะกุยขาตัวเองอ่ะตบมือแปะแปะสิลูกตบมือแปะแปะ นอนฟังเพลงเพลินเลย
เออ
ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ พี่ปิมหรืออะไรละ หรืออะไรลูก
ตอบเรื่องหลวงเลย แต่เราจะตอบ
เอาละตบมือแปะแปะ อ่ะนี่หมอนใครนี่หมอนใครเอาหมอนหนูเหรอเอาหมอนหนูเหรอเฮ้ย เอาหมอนหนูชอบจังเลยหมอนใบเนี้ย ฟัดหมอนนะ ตบมือแปะอันนี้หมอนใครหมอนใครให้ลุงต๋องเว้ย <laughs> ดึงไว้ ก็หอมจังเลยแหม ตบมืออันนี้หมอนใครอันนี้หมอนใครให้ลุงต๋องนะให้ลุงต๋องนะให้ลุงต๋องได้ไหม ให้ลุงต๋องได้ไหม หอมทั้งวันอะ
หอมทั้งวันนะคืนอ่ะ
หอมทั้งวันทั้งคืนใช่ไหม
ตอนนี้เป็นใคร
แว่นป้า
ไม่รู้
อ่ะอ้วนนี่หมอนใครให้ลุงต๋องนะนี่หมอนใครหมอนอ้วนเปล่าหมอนอ้วนป่ะเนี่ย หมอนอ้วนไหมเนี่ย
ก็ย่ารู้ว่านี่มือพี่ปิมไง
อ๋อกอย่ารู้เหรอนี่มือมีมือปิม
เพราะว่า ตอน ป้าตาย บอกว่าแม่นางฟ้าหรือพี่ปิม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 เพราะว่าไม่ชอบมือคนอื่นแหละ
อืม อื ม ไม่ชอบมือคนอื่นนะชอบมือพี่ปิมเหรอ
ใช่เพราะว่าเคยไปบ้านพี่ปิมไงพี่ปิมยังงงแล้วค่ะก็ย่าเห็นหน้าพี่ปิมตอนที่ก็ย่ามาบ้าน
อืมอืมก
แล้วก็งงว่านี่พี่ปิมไงเห็นหน้าแล้ว
อย่าเคยไปบ้านพี่ปิมใช่ไหม อ๋อเห็นหน้าพี่ปิมใช่ไหม
จำได้ว่าพี่ปิมเป็น PRIM
อ๋อ PRIM คือชื่อพี่ปิมใช่ไหมน้องรู้น้องกอย่าจำพี่ปิมได้ไหมลูก
แต่
จำเสียงพี่ปิมได้ใช่ไหม
พี่ปิมเป็นปอปลาเรือสระอีไม่มีเขียนแล้วก็หมอหมา
อ๋อปอปลาแล้วเรือสระอิคือพี่ปิมใช่ไหม
นี่ก็
กอย่าจำพี่ปิมได้ไหนจับมือพี่ปิมเนี่ยไหนจับมือพี่ปิมดิจับมือพี่ปิมใช่พี่ปิมไหม
วแล้วก็ม มี
ใช่พี่ปิมไหมกอย่า อืมอืมเขาเถอะ
ตาอ้วนไอ้ตาเล็กตาใหญ่
เออเออเออ
แต่ แบบนี้หลับไม่สนิทเลยตอนคืน
อ้วนตวงอ่ะอ้วนตวงอ้วน
พี่บิ๊มนั่งอยู่ที่พื้น
อ่ะอ้วนตวงพี่ นอนฟังเพลงเพลินเลยอ้วนต้วนเออเออเออ เออเออตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะตบมือดังด้วยนะมือแปะแปะ